ครับ วันนี้ จากคลิปก่อนๆนะครับ เขาบอกลูกของเชี่ยอะไรนี่ นี่นะครับฝา ไม่มีเชี่ยอะไรเลย คือคลิปที่แล้วคลิปก่อนๆเราจะเขย่าเบาๆแล้วมันไม่มีสีนะครับ วันนี้เราจะเขย่าแรงๆและให้มันเหลือสีนะครับ จากคลิปก่อนๆเราจะเขย่าประมาณนี้นะครับ สีไม่มีนะครับ คลิปก่อนๆก็เขย่าประมาณนี้นะ สีไม่มีแน่นอน ต่อไปเราจะเขย่าให้มันเหลือสีนะครับ เริ่มเลยนะครับ เปิดนี้ เห็นไหมครับ เปิดแรกมีสีนะครับ พวกยักษ์แน่นอน เปิดนี้ถ้าเป็นสีสูงเราจะได้ตังค์เลยนะครับ เพราะพวกจะยักษ์ไปผ่าปากนะครับ